หวัดดีครับทุกคนผมจะเสกหนวดเสกหนวดดำโอ้ไม่กูด เสกหนวดดำ โอ้ไม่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 ได้เสกหนวดดำว่ะ สะใจว่ะได้เสกหนวดดำนี่นี่โอ้ยไม่ไม่ไม่ ครับผมได้เสกหนวดดำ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 เลือดประมาณสามแสน ให้มันฆ่าไปเลยตูมโอ้ไม่กูด หนีด่วนหนีด่วน ไม่ไม่ไม่ตังฆ่าไปเลยเพื่อน ฆ่าก่อนเพื่อนตัง ตังฆ่าไปเลย เฮ้ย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 มันมามันมา วาร์ปได้ปะเนี่ย มีคนขอเป็นสัมพันธมิตร โอ้ my god โอ้ my god ได้ได้เสกบอสหนวดดำ โอ้ไม่ไม่ไม่มันจะตีผม โอ้ไม่มันพูดแรกเลยโอ้ my god ตอนนี้มันโคตรแรกเลยนะครับ เฮ้ยแล้วมันจะมาต่อสู้ทำไม หนวดดำอยู่ไหน ผมจะตายแล้วครับผมจะอ้าวผมตาย ผมตายครับทุกคน เอาไม่ผมตาย ไม่นะผมตาย โอ้ my god มีคนมามันมีคนมาฆ่าผม พร้อมกับบอสหนวดดำตีแรงด้วย เฮ้ยรอความหวังก่อนละกัน นะ จะสว่างยัง จะสว่างยังเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ฆ่าบอสหนวดดำตายอีกแล้วจะได้ไหมเนี่ย วันนี้ เฮ้ยงอน บอสหนวดดำยิ่งตีแรง แถมยังมีเด็กเกรียน ตีผมไม่ตายอีกโอ้นี่ บอสหนวดดำมันคงอึดมากเลยนะครับทุกคน ลองไปใหม่นะครับ ผมจะลองไปใหม่นะ อ่ะไปเลยไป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 ผมจะลองไปฆ่าใหม่ดูนะ มันอยู่ไหนนะ สว่างยังเลย ไม่รู้ว่าเอ้ยสว่างแล้ว ผมไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เซ็งเลย ได้ฆ่าบอสหนวดดำแต่กลับตายเฉยเลย ไม่นะ ได้ฆ่าบอสหนวดดำแต่ตายเฉยเลย ได้ฆ่าบอสหนวดดำแต่ก็ตายเฉย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย แมว ก็ ตายเฉยเลย เรา drop กันเล็กอ่ะโอ้โหไม่กูด drop ผ้าคลุมเลยเหรอเนี่ย โอ้โห มัน drop ผ้าคลุมเลยครับ เพื่อนผมได้ผ้าคลุมมา เฮ้ย ผมยังไม่มีเลยช่างมันเถอะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมสอบรู้ป่าว่าผมสามารถบั๊กเข้าไปทำผลตื่นได้แต่ต้องมีเงินม่วง มาก บอกเลยว่าเท่มาก อยากได้มากเลย นะใช่โคตรอยากได้ แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เลยนะ อีลง ยิมไปว่ามี คน คน ตี มีคนตีกู มีคนตี ถึงขั้นด่ากันเลย แค่นั้นเองครับโอ้ my god ผมอุตส่าห์เสกแล้วนะเนี่ย ใครที่ผม นี่ไง เงา เฮ้ยโอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็สวัสดีครับ